ทำงานดีเสมอตัว ทำงานผิดพลาด ชีวิตสั่นคลอนทันที บางวันเที่ยงคืน บางคืนแทบไม่ได้นอนค่ะ อยากไปส่งลูกก็ติดประชุม ทำงานแทบตายสุดท้ายเงินเดือนขึ้น สองพัน ชีวิต คอมพิวเตอร์ทำงานหนัก กดปุ่ม restart ยังทำงานต่อได้ แต่ชีวิตทำงานหนักคุณไปต่ออย่างไร สวัสดีค่ะ ก้อยปนัดดาไตรธรรม อดีตโปรแกรมเมอร์ ห้า ปีกับการเขียนโปรแกรม ออกแบบระบบ และดูแล Website ทำงานดีเสมอตัว ทำงานผิดพลาด ชีวิตสั่นคลอนทันที บางวันเที่ยงคืน บางคืนแทบไม่ได้นอนค่ะ อยากไปส่งลูกก็ติดประชุม ทำงานแทบตายสุดท้ายเงินเดือนขึ้น สองพัน ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องรายได้หรือเรื่องเวลา แล้ววันหนึ่งดิฉันก็เปิดโอกาสให้กับตัวเอง เข้าสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิต และที่ปรึกษาทางการเงินกับ Fin at Infinity ชีวิตที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องรายได้และเรื่องเวลา ดิฉันได้มีเวลาไปรับส่งลูกที่โรงเรียนทุกวัน ได้มีเวลาดูแลคุณพ่อคุณแม่มากขึ้น รวมถึงคนที่ดิฉันรัก และตัวฉันเองก็มีสุขภาพกายและใจที่ดีขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องรายได้ค่ะ อาชีพนี้คุณเป็นนายตัวคุณเองค่ะ สามารถกำหนดรายได้ด้วยตัวคุณเอง เดือนไหนอยากได้มาก คุณก็ทำมาก ถ้าวันนี้ชีวิตคุณไม่ได้เป็นในแบบที่คุณต้องการ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณต้อง restart ตัวคุณเอง เปิดโอกาสมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ที่ Fin at Infinity ค่ะ